เรามาเริ่มคำนวณกันเลยนะคะ บนตรง บนตรงนะคะ วันที่หนึ่งเดือนแปด พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม สูตรที่หนึ่ง ที่ เราใช้นะคะ คำนวณออกมาได้ อันนี้คือสูตรที่หนึ่งนะคะ สูตรเด่นบน ส่วนสูตรที่สองที่กุ๊กใช้ เราจะได้ หลังจากนั้นเราก็เอาสูตรเด่นบนสูตรหนึ่งกับสูตรสองนะคะ มาจับมัดกัน วิธีการมัดก็ทำแบบนี้ค่ะ วิธีมัดเราจะได้แบบนี้นะคะ เราก็จะได้เลขออกมาหกหางค่ะ พอได้เลขออกมาหกหาง เราเห็นว่าเลขมันเยอะ เราก็สามารถใช้สูตรอื่นมาตัดได้นะคะ เราสามารถใช้สูตรอื่นมาตัดได้ อย่างอีกสูตรหนึ่งนะคะ คือมันจะตรงกันกับตรงนี้ก็คือเราจะฟัน เราก็จะได้ตัวที่เด่นสุดก็จะมี แปดเก้านะคะ อันนี้คือเด่นสุดแล้วก็คัดออกมา เด่นสุด ฟันแปดเก้า พอเอาเลขพวกนี้มาใส่กับอีกสูตรหนึ่งก็คือสูตรบนตรงที่กุ๊กคิดไว้นะคะ มันจะได้เลขบนตรงที่ มีอยู่ ที่เหลืออยู่ จะเหลืออยู่แค่สองตัวนี้นะคะ ที่เหลืออยู่ที่มันชนกันนะคะ คือวิธีวิธีคิดหวยของกุ๊กก็คือเอาแต่ละสูตร มารวมกันแล้วก็ คัดออกทีละน้อย คือเลขกุ๊กนะจากเยอะมันก็จะกลายเป็นเล็ก ก็คือจะกลายเป็นเหลือน้อยนะคะ อาจจะเสี่ยงนะคะ แต่ว่าเราประหยัดทุนค่ะ ก็จะเหลือเด่นสุดก็คือตัวนี้ แต่กุ๊กขอฟัน ฟันตัวนี้ค่ะ นี่ตัวนี้ เพราะว่าเราไม่ได้ใช้ความชอบส่วนตัวนะคะ เราใช้สูตรในการคำนวณค่ะ เราใช้สูตรในการคำนวณนะคะ ส่วนเลขสามตัวที่ กุ๊ก จัดชุดไว้มันจะมีเยอะหน่อยนะคะ มีเยอะหน่อยเดี๋ยวกุ๊กเขียนให้แล้วกุ๊กจะฟันให้นะคะว่า บนตรงของกุ๊กนั้นมันมีสามตัวตัวไหนบ้าง อันนี้เป็นเลขสองตัวที่ฟันไว้นะคะ แต่ว่าเราจะจับสามตัว เราจะจับสามตัวค่ะ แล้วกุ๊กเขียนสามตัวให้นะคะ แล้วกุ๊กจะมาฟันให้ว่า ตัวไหน ที่มันชนกันแล้วก็จะฟัน มันจะฟันใส่พวกคู่โต๊ดด้วย แล้วก็ ดู องค์ประกอบหลายๆด้านค่ะ คือบนตรงพวกนี้กุ๊กคิดจากหลักร้อย หลักร้อยแล้วทีนี้กุ๊ก คัด เอาหลักร้อยที่มันเอาเลขหามออกนะคะ ก็คือถ้าเลขหามมันชนกันเราก็จะตัดออก แต่ถ้ามาหามเราก็อาจจะหลุด ก็ได้ เพราะว่ามันเยอะกุ๊กก็เลยตัดออก มันจะเหลือประมาณนี้ แล้วทีนี้เรามาคัดดูที่ชนกับสองตัวที่เราคิดไว้นะคะ ที่มันชนกับสองตัวที่เราคิดไว้ มันก็จะเหลือ เหลือไม่เยอะค่ะ จะเหลือตัวนี้ อ่ะ พอเราได้สามตัวบนที่เราต้องการแล้วนะคะ กุ๊กก็จะมาคัดคู่โต๊ดอีกคู่โต๊ดหนึ่งค่ะ คู่โต๊ดที่ เราใช้ จะเป็นคู่โต๊ด ตัวนี้ ที่มันชนกัน แล้วก็ ที่เหลืออยู่กับแปดห้าตรงนี้ก็จะเป็น เจ็ดแปดห้านะคะ อันนี้กุ๊กใช้ การคำนวณแบบหลัก ร้อย หน่วยสิบ หลักร้อย มันจะมีสาม สี่ ห้า หก เจ็ด อันนี้จะเป็นหลักร้อยนะคะ แต่ว่าอีกสูตรหนึ่งกุ๊ก ดับสามค่ะ ตัดออก พอดับสามตัดออกเราก็จะเหลือสี่ห้าหกเจ็ด เราสามารถเอาถ้าเราถ้าใครชอบตรงนี้นะคะ เราสามารถเอาหลักร้อยไปใส่ตรงนี้ได้ค่ะ แต่ที่กุ๊กคิดมาก็คือมันจะคิดใส่สูตรคู่โต๊ดด้วย ก็คือเอาคู่โต๊ด มาจับใส่กับตัวนี้ของเรา กุ๊กก็จะจับได้สองตัวนี้ สองตัวนี้พอสองตัวนี้แล้วมันชนกับตัวนี้ มันจะเป็นตัวนี้ค่ะ เนี่ยตัวนี้ ที่ชนสุด อันนี้มันเป็นแค่การคำนวณนะคะ กุ๊กก็ไม่รู้ว่ามันจะออกตัวไหน และอีกอย่างกุ๊กก็ไม่ได้คิดหวยมานานแล้ว อันนี้จะเป็นงวดแรกนะคะ ที่กุ๊ก ออกมาแบ่งปันค่ะ หลังจากที่กุ๊กไม่ได้แบ่งปันมา ประมาณสองปีกว่าได้ อันนี้ก็ฝากให้พิจารณากันนะคะ สูตรของกุ๊กจะมีแต่บนค่ะ ไม่มีล่างนะคะ อันนี้จะเป็นที่คิดไว้จากสูตรค่ะ ไม่ได้จากความชอบส่วนตัวนะคะ ถ้าซื้อหวยตามความชอบส่วนตัวมันก็ จะซื้อเยอะ เพราะว่าเลขตัวไหนก็สวยนะคะ สวยทุกตัวเลย แต่อันนี้กุ๊กลองมาทดสอบสูตรดูค่ะ เพราะว่า อันนี้กุ๊กบอกเลยนะคะ เราทดสอบสูตร กุ๊กไม่รู้ว่าหวยจะออกตัวไหน แล้วก็ ไม่สามารถฟันธงได้ว่ามันจะออกจริงๆหรือเปล่า อันนี้คือกุ๊กเอาแต่ละสูตรที่ย้อนกลับไปแล้วมันเข้า แต่ละสูตรเนี่ยกุ๊กย้อนดู เข้ามาหลายงวด แล้วก็สูตรดับก็เข้ามา ก็คือดับมาหลายงวดเหมือนกัน อันนี้ก็ฝากไว้พิจารณานะคะ สำหรับสมาชิกท่านไหนที่ เคยติดตามกุ๊กไว้ ก็จะรู้ว่ากุ๊กจะ คำนวณหวยจากหลักร้อยสิบหน่วย เป็นบนตรงๆ ไม่กลับ คือ ตัวเลขก็จะ ไม่เยอะ ฟัน ตรงๆ ไม่ต้องโต๊ด แต่ว่า มีงวดหนึ่งที่เคยฟันไว้แล้วมันออกโต๊ดนะ ออกสามตัวโต๊ดนะ อันนั้นก็เราก็ ล็อกไม่ได้เนาะ เพราะเราไม่ได้เป็นคนออกฉลาก คือเราคำนวณตามสถิติของตัวเลขนั้นๆนะคะ ก็ไม่ดราม่ากันนะคะ อันนี้คือออกมาแบ่งปันค่ะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ เผื่องวดต่อๆไปกุ๊กจะได้ออกมาแบ่งปันให้ค่ะ อันนี้เอามาทดลองดูนะคะ เป็นการทดลองทดสอบนะคะ ทดสอบว่า กุ๊ก ยัง วางหวย แม่นหรือเปล่า โอเคนะคะ ไม่ดราม่านะคะ บ๊ายบายค่ะ